โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับนักเรียน Grow Your Wealth นะครับที่เรียนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับจุดส่งจุดเข้ามานี่คือแบบเนียนกริบแล้วช่วงหลังๆนะเห็นเก็บทีแบบ 10% 10% 10% คือตื่นเต้นมาก เริ่มเทรดเหมือนผมละพูดไหนในคลิปถึงแบบตัดสินใจมาเรียน
ถ้าคุณจะมาเรียนกับผมแล้วเอาไปเพื่อหลอกลวงคนอื่นเอาไประดมทุน คือคุณไม่ต้องมาหรอก
แล้ว1 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับผลลัพธ์
จากพอร์ต 2,000 ตอนนี้มาเป็น 3,000 แล้วครับ
บวกมา 50% แล้วโอเค
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็เลยอยากให้พี่ต๋องเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยว่าเป็นยังไง พี่เคยทำอะไรมาก่อนก่อนที่มาเทรด Forex
ก็ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่อะครับ งานไม้ไผ่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์อะครับประมาณ 15 ปีแล้วครับ
15 ปีทำไมถึงมาเทรด Forex ครับทั้งที่เป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว
ครับ
เพราะอะไรครับ
ผมมองว่างานที่ทำอยู่เนี่ยมันก็หนักพอสมควรแล้วยิ่งเราแบบทำไปเรื่อยๆอะมันก็อายุเราก็มากขึ้นมากขึ้นเราก็อาจจะไม่ไหว ต้องหาอาชีพที่มันแบบว่าอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับแล้วก็อยากจะมีชีวิตที่แบบอิสระ
โอเค
ไปอยู่ที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ก็คือมาเจอผมเนี่ยที่แรกเลย Forex
ใช่ครับดีแล้วครับ
โอเคอ่ะแล้วมาเจอคลิปผมใช่ไหมแล้วคำพูดไหนในคลิปถึงแบบตัดสินใจมาเรียน
ผมเจออาจารย์โบ้พูดในคลิปว่าถ้าคุณจะมาเรียนกับผมแล้วเอาไปเพื่อหลอกลวงคนอื่นหรือว่าเพื่อที่จะเอาไประดมทุน คือคุณไม่ต้องมาหรอกทำให้ผมคิดว่าอาจารย์โบ้ จริงจังมากเลยแล้วทำให้ผมแบบอยากจะรู้จักอาจารย์โบ้มากขึ้น
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจเรียนวันนั้น
เริ่มเรียนจากคลาสไหนก่อน
ก็เรียนจากเริ่มต้นเลยครับ
คลาสเริ่มต้น
ใช่ครับเรียน
คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มครับตอนนั้น
แล้วทำไมตัดสินใจถึงลงคลาสใหญ่
ผมคิดว่าความรู้เท่านี้มันยังไม่ทำให้ผมประสบความสำเร็จได้แต่ว่าผมรู้แล้วแหละว่าอาจารย์โบ้น่ะพาผมไปถึงเป้าหมายได้คำพูดที่ว่าถ้าอยากจะเกษียณแล้วมีความมั่นคงในชีวิตอ่ะ
ครับ
ก็จะต้องลงคลาสนี้ครับ
ที่จ่ายไป 39,000 กว่าบาทคุ้มไหม
คุ้มครับ
จริงๆแล้วทุกวันเนี่ย หน้าที่ผมที่สอนจบไปแล้วนะแต่นี่คือเรายังดูแลกันมาตลอดเนาะ
ครับ ครับ
นะครับข้ามปีกันมาเลย
ใช่ครับ
นะครับก็อย่างที่บอกอะว่าใครที่เข้ามาเรียนกับผมแล้วเนี่ยนะครับไม่สำเร็จไม่ได้
อาจารย์โบ้แล้วก็โค้ชทุกคนอ่ะดูแลนักเทรดดีทุกคนเลยไม่ทิ้งใครให้อยู่ข้างหลังเลยพร้อมที่จะแบบให้คำปรึกษาตลอดเนี่ยครับผมก็เลยแบบมั่นใจว่าที่เนี่ยเป็นที่ดีที่สุดที่จะพาผมไปถึงเป้าหมายได้
7 เดือนจากวันนั้นใช่ไหมครับผ่านอะไรมาบ้างดีกว่า
ใช่ มันก็จะแบบได้ได้เสียเสียได้ได้เสียเสียหลังจากนั้นก็ผมก็กลับไปดูคลิปวิดีโอ
อืม
ทั้งหมดเลยครับกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เป็นเกือบ10รอบอะครับแล้วผมก็ไปเทรดแล้วก็สรุปแล้วมันก็บวก แต่ว่าผมยังเทรด time frame M15 อยู่
อืม
บวก100บวก100จุดรีบปิดเพราะว่า กลัวว่ากราฟมันจะดีดกลับ
ครับ
แล้วผมก็มาคิดอีกว่าทำไมอาจารย์โบ้บวกได้เป็นพันทำไมเราบวกได้100เดียวก็
จุดใช่ไหมอันนี้คือเรื่องของจุดเนาะทำไมผมเทรดที่ทุกครั้งเนี่ยบวกเป็นพันจุด
ใช่ ครับ
แต่ทำไมเราเทรดบวกแค่100
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ทั้งที่จังหวะเดียวกันอาจารย์โบ้บอกว่า time frame เล็กๆอ่ะมันพึ่งไม่ได้
อืม
ต้องไปดู time frame day time frame H1 อย่างเงี้ยครับ
แล้วสิ่งที่ผมสอนมาทั้งหมดถูกต้องไหม
ถูกครับ
ใช่ไหม
ครับ
หลังจากนั้นพอเปลี่ยนสไตล์การเทรดไปไง ยังโดนอยู่ไหม
ก็รู้สึกว่าเทรดดีขึ้น
เทรดดีขึ้นโอเค
ตอนแรกก็เริ่มจาก 3% มา 5% มันเหมือนกับ
ต่อครั้งใช่ไหม3% 5%
ใช่ครับ
โอเค
พอไปถึง 5% ปุ๊บเนี่ยดูกราฟแล้วมันยังวิ่งต่อได้
อืม
ผมก็ยังตัดสินใจว่าจะดูดีว่าจะวิ่งต่อไหมแต่สุดท้ายแล้วเขาก็วิ่งต่อจริงๆอะครับ
อืม อ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่า time frame มันใหญ่ไงแล้ว1 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับผลลัพธ์
จากพอร์ต 2,000 ตอนนี้มาเป็น 3,000 แล้วครับ
บวกมา 50%ละโอเค
ใช่ครับ
เข้าใจในสิ่งที่ผมสอนทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่เดือนละ
ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ต้นเดือนที่ผ่านมา <laughs> โอ้โห
ครับ ก่อน
แล้วไอ้6 เดือนที่ผ่านมา
อันนั้นคือเทรดแต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นใจ
อ๋อยังเก็บชั่วโมงบินอยู่
แล้วก็ ใช่ครับก็ยังไม่มั่นใจว่ามันชัวร์หรือเปล่าแล้วก็จังหวะที่อาจารย์โบ้เข้ามา
ใช่ไหม
confirm ว่า
อืม
สวยมากครับอันเนี้ยก็ทำให้ผมรู้สึกแบบใจ มันฟูขึ้นว่าเราทำถูกแล้ว
อ่า โอเค เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราเทรดได้แล้วได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้วเราเห็นแบบเส้นชัยไหม
ก็มองเห็นเป้าหมายอะครับว่าเป้าหมายของเราจะไปถึงตรงนั้นได้อย่างไรฮะว่า
แต่มันก็อยู่ที่เราจะสามารถคง state ของเราเนี่ยเอาไว้ได้หรือเปล่าเราห้ามมั่นใจเกินความสามารถและเกินความรู้ของเราเด็ดขาดเราเทรดท่าไหนเราเทรดท่านั้น อ่ะแล้วมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับ
คนที่สนใจอะครับอยากจะให้ลองเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ดูอะครับการอยู่ในตลาด Forex เนี่ยครับมันสามารถทำกำไรได้จริงอะครับถ้าเราตั้งใจและ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนานพออะครับเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
อืม
เพราะว่ามีอาจารย์ที่เก่งๆคอยดูแลอยู่ตลอดนะครับครับ
สู้ๆนะอยากให้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้มานะครับก่อนที่
ครับ ครับ